ถ่ายได้
ค่ะ วันนี้เรามารับสาวมดนะคะ
สวยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
พา <laughs> อิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว พาสาวมดไปทำธุระ
ไปเลาะค่ะ ไปเลาะ
ไปล้อม เราต้องช่วยกันนะคะ
ไปตากแอร์ก่อนนะ
ไปตากแอร์เย็นๆ
ไปเดินตากแอร์เย็นๆก่อน
เอา
เหนียวมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยว แกบอกว่า ไปโหลดตามลำบากกันมาแล้วก็ว่ารับตามสบาย
แต่ว่ามันได้สบาย
นี่ไม่มีใครพาสาวมดไป ซื้อของนะคะ ไปซื้อนู่นซื้อนี่ ต้องทำธุระ
อันรถยังมีหลายอยู่แต่ว่าไม่มีปัญญาขับไป
ไม่มีปัญญาขับ โอ๊ยสมบัติหลายเด้อคนลงกระเป๋าให้แหน่
รถอะเยอะอยู่นะ
รถแห่ก็ จอดอยู่นี่
แต่ว่ารถแต่ไม่มีปัญญาที่จะขับรถไป
ไม่มีคนขับรถ วันนี้สอรอกับผ้าซับเปลือแม่นบ่ไปน้ำกันบ่
บอบอบอแต่ไปเลยไปขับรถแม่ไปต่างหาก
อ๋อเอาแล้วสลอพาใครไป
แล้วรอบผ้ามูย่ายมูยังไป
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวขับรถก่อน
เออขับรถตู้
เหนื่อยไหมคะ วันนี้ไปจ่ายตลาดมา
เกือบ เกือบเนี่ย
ไปตั้งแต่กี่โมงนะเพิ่งกลับบ้าน
ไปค่ะ ไปตั้งแต่ เขาไปบุรีรัมย์แล้วเขากลับมาแล้ว อันนี้ไปแค่ประโคนชัยหอดบาทที่หลังเขาอีกนะคะ
เราได้ของเยอะเลย โอ้ย มีผู้ชายนั่งมาด้วยนะ
หล่อซะด้วยนะดูดังดูซานดังแล้วนะคะดูซานดังแล้ว
อ้าวผู้ชายหล่อด้วย เอ่อได้หุ่นมาด้วยนะคะ นายใครยก
ก็
ของ
หาคนมายกกระสอบคนนี้ไง
โอ้ยถึงแล้ว
ไม่ถอยให้เราแล้ว
อะไร ฮะ
ถอยเขาพูด
ถอยไปไหน
มันหนักไหมได้บ่ห้าสอบ
หา ข้าวสาร
เฮ้ยแบบเวลานั้นโตสร้างเขาสิบสอบอยู่
เอา ก็ไม่รู้เนาะ
จานแสงแบกได้บ่ครับท่าน
ก็สะดวกทางนี้เนาะ
น่ะแปดร้อยของไอ้รักว่าท่านได้มึงคิดมันมันมันหอด
ไปไปหอดสายโทรสิบเอ็ดผุดหอดบ่ได้หุ่นกลับ
โทษ คือมาบอกกูว่าให้มาเอากุญแจอยู่อันบัตรรับขาก่อนถ้าเธอไปดูดูอยู่โรงเรียนแล้วค่ะ อ้าวอีหลาไปเห็นหยังเขามาบอกกุญแจก่อนบัตรรับขาผมแล้วปอดอีโท
โอ้ สุดยอด ข้าวเหนียว ของเต็มรถเลย หุ่นด้วย โอ้ รอคนมายกของ มีแต่อะไรหนักๆ ยกไม่ได้สักอัน
กลางคืนเราใช้ไฟเยอะไงตอนเช้าเราไม่ไม่เท่าไหร่อาจจะเอาขาผู้วางมาไม่ตุตา
เอายก
คอยเอามือจะเอา
เดี๋ยวถือของ ยกของช่วยก่อน